และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ใจของท่านทั้งหลายจงอย่าหวั่นไหวเลย จงเชื่อในพระเจ้าและเชื่อในเราด้วย ในบ้านพระบิดาของเรามีที่พำนักมากมาย ถ้าไม่มี เราคงบอกท่านแล้ว เรากำลังไปเตรียมที่ให้ท่าน และเมื่อเราไป และเตรียมที่ให้ท่านแล้ว เราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเราด้วย เพื่อว่า เราอยู่ที่ใดท่านทั้งหลาย จะอยู่ที่นั่นด้วย ที่ที่เราจะไปนั้น ท่านรู้จักหนทางแล้ว โทมัสทูลว่า พระเจ้าข้า พวกเราไม่รู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใด แล้วจะรู้จักหนทางได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราเป็นหนทาง ความจริง และชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้ นอกจากผ่านทางเรา นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้อง หลายครั้งก็มีคำถามอยู่ในใจของพวกเราว่า คนเราตายแล้วไปไหน บางคนไม่มีคำตอบในใจ ก็จะรู้สึกกลัว หลายครั้งเราพยายามให้ ญาติของเรา เวลาที่จะสิ้นใจ เราพยายามที่จะให้เขา ได้ไปอย่างสงบ มีสันติในจิตใจ วันนี้พระวาจาของพระเจ้าได้ให้คำตอบแก่เรา นักบุญเปาโล ในบทอ่านที่หนึ่งที่พี่น้องได้ฟัง นักบุญเปาโลพูดกับเราว่า พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านขาดความรู้ความเข้าใจถึงเรื่องผู้ล่วงลับ คือผู้ที่ตายไปแล้ว เพื่อท่านจะได้ไม่โศกเศร้าเหมือนคนอื่นที่ไม่มีความหวัง นักบุญเปาโลอยากจะปลอบใจเรา ไม่ให้เราโศกเศร้าเหมือนกับคนที่ไม่มีความหวัง เหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะไปไหน แล้วนักบุญเปาโลก็ให้คำตอบว่า เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนมาชีพ เราจึงเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำบรรดาผู้ที่หลับ มากับพระองค์โดยทางพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกัน นี่คือคำตอบที่นักบุญเปาโลให้กับเรา พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนและกลับคืนชีพ และพระองค์ก็จะทรงทำให้เรา ที่หลับอยู่ นอนอยู่ ได้กลับคืนชีพเหมือนอย่างพระเยซูเจ้า เช่นเดียวกันในบทพระวรสาร พระเยซูเจ้าได้ให้ความมั่นใจแก่เราและความบรรเทาใจแก่เรา พระเยซูเจ้าบอกว่า ใจของท่านทั้งหลายจงอย่าหวั่นไหวเลย จงเชื่อในเราและ จงเชื่อในพระเจ้าและเชื่อในเราด้วย ในบ้านของพระบิดาของเรามีที่อยู่มากมาย พระเยซูเจ้า ให้ความมั่นใจแก่เราว่าตายไปแล้วไปไหน เพราะฉะนั้น ชีวิตของเรา เป็นความต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าชีวิตของเรา จบแล้วในโลกนี้ แต่ชีวิตของเราเป็นความต่อเนื่อง ดังนั้นเราซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่ เป็นต้น ครอบครัวและผู้ที่ สูญเสีย ให้เรามั่นใจว่า ผู้ตายนั้นเขายังอยู่กับเรา ชีวิตเป็นความต่อเนื่อง และชีวิตหน้านั้น เป็นชีวิตที่ดีกว่า เป็นความสุขแท้ เป็นความสุขนิรันดรกับพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้น นักบุญเปาโล ก็บอกกับเราว่า ความทุกข์ทรมานในโลกนี้ เปรียบไม่ได้ กับพระสิริรุ่งโรจน์ หรือว่ารางวัลสวรรค์ที่เราจะได้รับ ดังนั้นพี่น้อง เวลาที่เรามองดู ผู้ล่วงลับ ญาติพี่น้องของเรา บางครั้งบางคน ก็จากไป ด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ทว่า นักบุญเปาโลบอกว่าความทุกข์ทรมานในโลกนี้ เปรียบไม่ได้กับรางวัล เปรียบไม่ได้กับพระสิริรุ่งโรจน์ที่พระเป็นเจ้าเตรียมไว้ให้เราในเมืองสวรรค์ นี่แหละสำหรับเราคริสตชน เราจึงมีความหวังมีกำลังใจ และเราก็ต้อนรับ ความตาย เราเผชิญหน้ากับความตาย ด้วยใจที่สงบ เหมือนอย่าง ผอ.วิหารใจเสรี ที่ รักษาตัวที่โรงพยาบาล ประมาณ1 เดือน ท่านเองก็คงไม่รู้หรอกว่าการไปรักษา ที่โรงพยาบาลครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าตามภาษาคนเรา ก็คงอาจจะรู้สึกมันเร็วไป หรือว่าคงจะรู้สึก ไม่พร้อม แต่ทว่าอาศัยพระหรรษทานของพระเป็นเจ้า เวลาที่เราสวดภาวนาให้ผู้ล่วงลับ สวดสายประคำสวดพระเมตตา รอบๆเตียง ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา อาจารย์วิหารก็ ไปด้วยใจสงบ พ่อยังมานั่งคิดไตร่ตรองอยู่ในใจ ไปอย่างสงบเพราะอะไร ก็เพราะพระหรรษทานพระเป็นเจ้า ถ้าไม่มีพระหรรษทานของพระ บางทีใจเราอาจจะยัง กังวล แต่เพราะอาศัยสวดภาวนา เตรียมใจของผู้ล่วงลับ นี่แหละพี่น้อง ก็ขอให้เราทุกๆคนได้มีความเชื่อความไว้ใจและความหวัง จะทำให้เรา พร้อมที่จะเผชิญ กับความจริงของชีวิตด้วยความเชื่อและด้วยใจยินดี พ่อก็ประทับใจ กับ คำของหลายๆคน ที่ส่งข้อความมาให้พ่อ ร่วมเสียใจด้วย แต่สิ่งที่คำพูดของบุคคลเหล่านั้น ที่ส่งข้อความมาให้พ่อเพื่อร่วมเสียใจด้วย คำที่พ่อสะกิดใจและประทับใจที่สุด ก็คือคำว่า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า คำนี้แหละ ที่พ่อมีความรู้สึกว่า ใช่เลย เราไม่ต้องมีคำถามอะไรอีก ทำไม หลายครั้งเราชอบถามพระเจ้า หรือว่าถามตนเองทำไม ทำไมอย่างโน้นอย่างนี้ แต่คำตอบคือขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด พระเป็นเจ้าพระองค์รู้ดี ว่าอะไรดีสำหรับเราแต่ละคน ดังนั้นก็ขอให้เราได้ฝาก ดวงวิญญาณของ เปโตรผอ.วิหารไว้ในพระเมตตาของพระเป็นเจ้า พ่อเขาขอจบด้วยบทกลอน ที่พี่น้องสงฆ์ของเราแต่งให้นะพ่อประยูรพงษ์พิษ ครูอาจารย์ท่านผอ.ก่อพันธกิจ ทั้งชีวิตอุทิศใจให้ความหมาย เป็นพ่อครูพ่อครอบครัวทั่วหญิงชาย ลูกศิษย์ขยายมากข่ายเครือเพื่อบ้านเมือง จากเด็กน้อยค่อยเติบใหญ่ได้คิดอ่าน จากพื้นฐานสู่พื้นที่ชี้ปราดเปรื่อง จากไม่มีสู่วิถีที่รุ่งเรือง ทุกเนื้อเรื่องมีเนื้อหาน่ากลั่นกรอง ขอบคุณพ่อต่อแม่ลูกผูกพันรัก ขอบคุณครูผู้ฟูมฟักรักศิษย์ผอง ขอบคุณในใจเสรีครอบครัวครอง รวมพี่น้องพร้อมญาติมิตรอธิษฐานใจ โมทนาคุณบุญความดีที่สร้างสรรค์ โมทนาคุณหนุนตัวอย่างสว่างสุขใส โมทนาพระละล่วงลับดับทุกภัย ขอจงได้สุขในสวรรค์นิรันดร์เทอญ